ที่ไปหนองเขียว หนองเขียวมีแต่
มีแต่เถี่ยวเดียว ตอนแรกก็เถี่ยวเดียว
แล้วก็ วันนี้ขี่บ่ได้ไปหนอง บ่ได้ไปโซนหนองเขียวเก่าเลย เออ ตัวใหม่เลย แล้วก็ย่างขึ้นไปแถวนั้น
จะไปโตที่ว่าเขาเจ้าถ่ายรูปมันเป็นชั้นเป็นชั้นนะ หนองเขียวเมืองงอยที่นั่น
ก็เมืองงอยมันมี
กะผาอันนั้น ผาอันนั้น
จองรีสอร์ทคืนหนึ่ง 500,000
โอ้ย สั่งก่อน
เข้าคนละกันเนี่ย มีสิทธิ์อะ
เออ
แต่ว่ามันเป็นนอนเต็นท์เที่ยวพัก
โอ้ย
กันก็เลยว่า มานอน นอนอย่างนอนอยู่เต็นท์เย็นไหน นอนอยู่เต็นท์นะ นอนอยู่
ว่าอันน่ะเจ็บท้องมันเลยตาย มันมีแต่สิสู้เปียกอย่างเดียวเลย ไปใส่เลยที่คุมวะ
โอเคนะทุกท่าน เตรียมตัว
ห้องน้ำอยู่
แล้ว
อย่าลืมของนะ
เช็คของให้เรียบร้อยนะครับ ลงมาแล้วเนาะ เราน่าจะเข้าประตูที่ 2 หรือประตูที่ 3 นะครับ เข้าไปแล้วต้องสแกนกระเป๋าหนึ่งครั้งนะครับ